แล้วต่อมลูกหมากโตกับต่อมลูกหมากอักเสบนี่เหมือนกันไหมครับ
เออจริงๆแล้วเป็นคนละโรคกันครับต่อมลูกหมากโตกับต่อมลูกหมากอักเสบเป็นคนละโรคกันต่อมลูกหมากโตเนี่ยโตตามวัยโตตามอายุก็คือขนาดเซลล์ที่มันขยายมากขึ้นแล้วทำให้ปัสสาวะลำบากส่วนต่อมลูกหมากอักเสบเนี่ยเจอได้แทบทุกอายุเลยตั้งแต่วัยรุ่นขึ้นมาหลักการการเกิดคืออาจจะมีการติดเชื้อแบคทีเรียหรือมีการอักเสบในต่อมลูกหมากที่เกิดขึ้นได้เองและทำให้มีอาการปวดและปัสสาวะลำบากกลไกการเกิดต่างกันครับคือต่อมลูกหมากอักเสบในหนึ่งมันคือการติดเชื้อเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีอาการเหล่านี้เช่นปัสสาวะมีกลิ่นปัสสาวะแสบขัดเจ็บปัสสาวะลำบากนั่นก็จะเป็นโซนของต่อมลูกหมากอักเสบ
ต่อมลูกหมากโตนำสู่มะเร็งต่อมลูกหมากไหมครับ
ต่อมลูกหมากโตไม่ได้เป็นต้นเหตุของมะเร็งต่อมลูกหมากครับสองโรคนี้แยกจากกันชัดเจนแต่ว่าหลายๆเคสต่อมลูกหมากโตแล้วอาจจะพบมะเร็งร่วมด้วยได้เพราะฉะนั้นต่อมลูกหมากโตไม่ได้ทำให้เป็นมะเร็งต่อมลูกหมากครับอาการทางปัสสาวะไม่ค่อยมีครับถ้าเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากความเข้าใจผิดที่หลายๆคนจะมาถามเรื่องมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยก็คืออาการปัสสาวะขัดหรืออาการปัสสาวะลำบากเนี่ยจะเป็นอาการของมะเร็งต่อมลูกหมากไหมซึ่งจริงๆแล้วอาการเหล่านี้มันเป็นอาการของต่อมลูกหมากโตไม่ใช่อาการของมะเร็งต่อมลูกหมากมะเร็งต่อมลูกหมากมักจะไม่มีอาการถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มะเร็งต่อมลูกหมากมีอาการแล้วเนี่ยมันมักจะเป็นระยะที่มันสายเกินไปแล้วการรักษาแบบให้หายขาดก็จะทำได้ยากลงครับ